สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับผมจะพามาดูภาพรวมเบื้องต้นของมิกเซอร์รุ่นใหม่ตัวนี้จากแบรนด์ YAMAHA ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น DM3S S นี่ก็คือรุ่น Standard ครับเขาจะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็คือ ดี เอ็ม สาม ลงท้ายด้วย D อันนั้นจะเป็นรุ่นที่มีระบบ Dante อยู่นะครับ DM3S รุ่นนี้ครับก็จะเป็น ดิจิตอลมิกเซอร์ขนาดพกพา เพราะว่าเขามีขนาดตัวที่เล็กและน้ำหนักที่เบาครับสามารถพกพาไปใช้ข้างนอกได้อย่างสบายๆเลยแล้วก็สามารถใช้กับงานได้หลากหลายประเภทมากๆครับที่ตัวเขาจะมี fader อยู่ แปด fader บวกกับ หนึ่ง fader ที่เป็น Main Master นะครับส่วนของหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นขนาด เก้า นิ้วนะครับเป็น เก้า นิ้วเลยครับก็คือสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็มีสีสันสดใสงดงามมาก แล้วก็ในเรื่องของ Input ครับทาง YAMAHA เนี่ยเขาเขาบอกไว้ว่าเป็น ยี่สิบสอง Channel นะครับคือเขาจะแบ่งเป็น สิบหก Mono Input บวก หนึ่ง Stereo แล้วก็บวก สอง Effect Return อ่ะก็คือรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยจะเป็น ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ในส่วนของ Output ครับมีให้เราถึง หก Mix แล้วก็อีก หนึ่ง คู่ที่เป็น แอล อาร์ นะครับมี Effect ให้ สอง rack นะครับทำ Matrix ได้ แล้วก็สามารถบันทึกเสียงผ่าน ยู เอส บี เป็น Two Track ได้ด้วย ใครที่นำไปใช้เป็น Audio Interface ก็สามารถใช้ได้ถึง สิบแปดคูณสิบแปด Channel เลยครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆครับสามารถใช้งานได้แบบ mix ตัวใหญ่ๆเลย คือมีให้หมดเลย ก็คือไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยตัวเล็กแค่นี้มันจะจำกัดฟังก์ชันหรือเปล่านะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ปุ่มต่างๆที่เขาให้มาสามารถใช้งานได้ง่าย ๆ เลย จะมีปุ่ม Touch and Turn อยู่ หนึ่ง ปุ่มตรงนี้ครับ ก็สามารถกดหมุนปรับค่าต่างๆ ในตัวเครื่องได้เลย แล้วก็มี fader bank ให้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการสลับ layer หนึ่งถึงแปด เก้าถึงสิบหก สลับไป Effect Monitor สลับไป Output หรือเราจะ Custom ในแบบของเราเองก็ได้ครับ ก็จะมีปุ่ม Custom ให้เราถึง สอง ปุ่มเลย ถัดลงมาจะเป็นปุ่ม Home แล้วก็จะเป็นปุ่ม User Define Key อันนี้เราสามารถ assign ให้ปุ่มตรงนี้ทำหน้าที่อะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น Mute Group หรือ Tap Tempo ให้ Effect อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งการใช้งานก็ง่ายมากๆครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเอฟเฟกต์เบื้องต้นกันดู อ่ะเดี๋ยวผมลองเป็นเอฟเฟกต์ reverb ให้ฟังแล้วกัน อ่ะทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็จะใส่ reverb เข้าไปนะครับ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ต้องบอกว่า YAMAHA ทำรุ่นนี้ออกมาได้ดีมากๆ ทั้งวัสดุแล้วก็คุณภาพที่บรรจุอยู่ข้างใน ความสวยงาม ความกระทัดรัดต้องยกให้รุ่นนี้เลยครับ ก็สามารถใช้งานได้หลากหลายมากๆเลยใครสนใจก็สามารถเข้ามาจองก่อนได้ครับ ตอนนี้เข้ามาจองก่อนนะครับ เพราะว่าสินค้ายังไม่มา ยังไงก็ติดต่อมาทางช่องทางของ Audiocity ได้เลยครับ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แล้วก็สินค้าใหม่ๆที่เรานำมาอัปเดตกัน ก็ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ